น้องเป็นนักวิ่งนะ
อุ้ยฉากในตำนาน
กระเป๋าใครอยู่ตรงเนี้ย
ได้ยินเลยนะเนาะ
หน้าต่างก็ไม่ปิดเออ
โอ้โห ต้องบอกว่าคุณครูท่านนี้เนี่ย ล้มไม่เป็นท่าเลยก็ว่าได้คุณผู้ชมเพราะต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เอาจริงๆนะหากครูเขามาย้อนดูเนี่ยหรือว่าเพื่อนๆครูเนี่ยเขามาดูเขาก็จะมองว่าเป็นเรื่องตลกแต่หากว่าจะเป็นครูครูในคลิปเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันก็หลอนนะฮะใครไปเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเชื่อว่าก็จะไม่ต่างกับคุณครูคนนี้สักเท่าไหร่ปรากฏว่าระหว่างที่คุณครูเนี่ยเขาตรวจตราความเรียบร้อยดูว่าเอ้ยประตูตรงนี้ปิดหรือยังพัดลมเนี่ยปิดไหมหรือว่ามีเด็กๆเนี่ยยังอยู่ในห้องหรือเปล่าซึ่งระหว่างที่ครูเนี่ยได้มีการเดินน่าจะเป็นตึกนาฏศิลป์คุณผู้ชมปรากฏว่าเธอเนี่ยได้มีการเดินตรวจอยู่ดีๆฮะปรากฏว่าเสียงดนตรีไทยปริศนาเนี่ย มันดันดังขึ้นโอ้โหคราวนี้คุณผู้ชม วงแตกสิฮะใครจะไปอยู่เป็นผมผมก็ไม่อยู่เหมือนกันจู่ๆดนตรีไทยเนี่ยมันก็ดังขึ้นทำเอาครูคนนี้ฮะวิ่งกระเจิดกระเจิงรองเท้าแตะเนี่ยก็ไม่เอาหัวทิ่มหัวตำคุณผู้ชมต้องบอกว่าโอ้โหน่าสงสารเธอมากปรากฏว่างานนี้เนี่ยนึกขึ้นได้ฮะว่าตัวเองเนี่ยลืมรองเท้าแตะไว้ทีนี้ก็ได้มีการเรียกบรรดาครูๆเนี่ย มาเดินเป็นเพื่อนมาช่วยเป็นเพื่อนว่าช่วยไปเอารองเท้าแตะเป็นเพื่อนหน่อยโอ้โหก็ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่าเห็นใจคุณครูคนนี้เสียจริงเราลองไปชมคลิปดูฮะ
น้องเป็นนักวิ่งนะ
อุ้ยฉากในตำนาน
กระเป๋าใครอยู่ตรงเนี้ย
ได้ยินเลยนะเนาะ
หน้าต่างก็ไม่ปิดเออ
เดี๋ยวพี่มันจะมีกระรอกวิ่งออกจากประตูห้องดนตรี
กระรอกตกใจ
กระรอกน่าจะหัวเสียงพี่อ้อมอยู่แบบ
นี่ไงมันขึ้นมาละ
ตำนานกระรอกหลอกสุวรรณพรนะคะ ผีกระรอก
แต่กระรอกนี่กว่ามันจะออกมา
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
นั่นน่ะเห็นไหมเออ มันน่าจะไปกอดวางกระลุง
อืม
ไปแล้วหนู นี่ไงเธอเห็นกระรอกชัดเจน
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะ ต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวส์ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะ คุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ